สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า มื้อนี้พามาเบิ่งอีหยังนี่ ต้นอะไรคะ ที่แรกก็บ่ได้สังเกตเนาะ บ่เคยเห็นจักเทื่อ นี่คือต้นหมากแซวเด้อจ้า หมากแซวหรือว่ามะกอกน้ำภาษากลางเนาะ สำหรับปีที่แล้วคลิปที่ลงไปเนาะจ้า ก็พาไปเก็บหน่วยของเพิ่น เพียงแต่พาไปเก็บ ปีนี้เราจะมาเล่าถึงสรรพคุณด้านสมุนไพรของเพิ่นเนาะจ้า ดอกเพิ่นเฮาแต่เห็นเนาะ เพิ่นบ่ทันได้เป็นหน่วย เดี๋ยวจะขึ้นรูปหน่วยให้เบิ่ง ลูกของเพิ่นก็เอาไปรับประทานละจ้ะ ไปดองเนาะ ทุกคนคือสิเคยชิมมาละจ้ะ มะกอกดองหรือบักแซวดอง ดองบักแซว แต่สำหรับสรรพคุณด้านสมุนไพรของเพิ่น ดอกเพิ่นนี่ขาวเต็มต้น อ่อนซ้อนงามอยู่เนาะจ้ะ ดอกเป็นยาบำรุงธาตุในร่างกาย เพิ่นว่าใส่เป็นยาบำรุงธาตุ ผลของเพิ่นก็แก้ร้อนในกระหายน้ำ รับประทานแก้ขับเสมหะในลำคอ ดอกก็เป็นยาแก้พิษโลหิต ซอยแก้ริดสีดวงในลำคอนำจ้ะ สำหรับดอกของเพิ่น แต่ว่าเอาไปเฮ็ดจั่งใดกินก็บ่ฮู้จ้ะ เพิ่นบ่บอกไว้เนาะ เพียงแต่ว่ามีสรรพคุณแนวนี้ เพิ่นว่าถ้าเอาไปดองหรือว่าเอาไปเชื่อมกินแล้วผลของเพิ่นนี่จะเป็นยาระบาย สำหรับเปลือกต้นแห้งจะมีรสเฟื่อน นำมาชงรับประทานเป็นยาฟอกเลือดหลังการคลอดบุตรของสตรีจ้ะ เพิ่นก็เป็นพืชเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้ แต่กี้ก็ปลูก เพิ่นปลูกเพื่อคลุมดินที่ว่าเป็นคลอง เป็นคลองน้ำนะจ๊ะ ปลูกเพื่อกันทลายของหน้าดินเนาะ เพราะว่ารากเพิ่นนี่จะแผ่ขยายออก ก็เคยเห็นต้นอยู่จ้ะ รากเพิ่นหลายอีหลีจ้ะ แผ่คลุมรอบ ร่องสวนจั่งซี้จ้ะ ไว้คลุมดินบ่ให้มันไหลลงน้ำเนาะจ้ะ เมล็ดของเพิ่นก็นำมากลั่นเป็นน้ำมันได้ คล้ายๆ น้ำมันโอลีฟของฝรั่งนี่ล่ะจ้ะ ตอนนี้ก็นิยมปลูกเพราะว่าเพิ่นกลายเป็นพืชเศรษฐกิจเนาะ แล้วก็ขายได้ราคาดี เป็นพืชที่ว่าปลูกโตเร็ว ดูแลง่าย บ่ต้องดูแลอิหยังเพิ่นค่ะ ปลูกลงดิน เพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นก็เป็นดอกเป็นหน่วยเองเพิ่นนี่ล่ะจ้ะ สำหรับสรรพคุณทางด้านสมุนไพรเนาะค่ะ ที่กล่าวมา ถ้าพี่น้องที่ใช้ก็ต้องไปศึกษา ปรึกษาแพทย์แผนไทยแผนโบราณ หรือว่าผู้รู้เนาะค่ะ ห้ามใช้เองโดยพลการ ทางช่องก็นำเนื้อหาสาระดีๆ มาฝาก ถ้ามักถ้าชอบในสไตล์นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้กับช่อง Nan Ubon แหน่เด้อจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้า ดอกงามอีหลีเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้าที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ